เหตุครั้งเนี้ยเพราะอะไรครับ
อ๋อผมทำไปโดยไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งใจครับ ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำครับ
เราจะเอาไปทำอะไรคะ
จะเอาทองที่ได้จากการชิงทรัพย์ครั้งนี้ไปทำอะไร
เอาไปแต่งแฟนครับ
เป็นแฟนที่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
ที่นี่ครับ
ทำไมเราถึงขออนุญาตปล้นเขาก่อนคะ
ผมบ้านสอนมาดีตั้งแต่เด็กครับ
อ๋อ
แต่ก็สอนมาไม่หมดผมก็เลยต้องเป็นโจรครับ
แล้วเราเป็นแก๊ปจริงไหม
ไม่จริงครับ
เรามาสวมสัมอำพรางเฉย
ใช่ครับ
แล้วได้เสื้อมาจากใครอะครับ
เป็นเสื้อของผมสมัยก่อนครับ
ๆเคยทำเฉยๆใช่ไหม
ครับ เคยทำครับ
ก็เดี๋ยวนี้ ถามคำถามเฉพาะที่เกี่ยวกับคดีนะก็รถเนี่ยโมได้มายังไง
อ๋อ จำนำมาครับเพื่อนเพื่อนมาฝากจำนำ
เพื่อนรับจำนำมาใช่ไหม
ใช่ครับ
มีหลักฐานแล้วเดี๋ยวต้องติดต่อเพื่อนมา
ใช่ครับมารับครับ
ให้ปากคำนะ เพราะคดีไม่เสร็จนะ
ครับ
หมวกกันน็อก เรามีไอ้นี่ของเรา
ครับ
มีกี่ใบที่บ้านเนี่ย
มีอยู่สองใบสามใบครับสามใบอันนี้ซื้อที่ตลาดครับ
นี่ซื้อที่ไหนมา ซื้อมานานเนี่ย
ประมาณ3 ปี4 ปีได้แล้วครับ
แล้วปืนอ่ะปืน เอามาจากไหนใครให้มา
อ๋อปืนเป็นปืนของพ่อครับ
ปืนพ่อนะ
ใช่ครับ
กำลังตรวจสอบอยู่
กำลังตรวจสอบอยู่ครับ
แล้วปกติเราทำอาชีพอะไร
อันนี้ผมขอไม่บอกได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่บอกไม่เป็นไรโอเค
ครับเดี๋ยวโอเคนะ
ก็คือรับสารภาพว่าทำจริงนะ โอเค
ครับ
มีคำถามอื่น
ไม่มี
นะครับไม่มี